บุคลิก ของสองคนที่เขาอยู่ด้วยกันมาน่ะมันเป็นขัดแย้งบุคลิก บุคลิกเหมือนกับว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหลัง ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้า นะครับโดยสภาพที่เห็นดังนั้นแล้วจะมาเลิกลากันทำไมช่วง ระหว่างยื่นอุทธรณ์ ส่วนคนคนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ให้เป็นพยานครับเขาไม่ให้เป็นพยาน ทั้งที่เป็นบุคคลสำคัญในเรื่องนี้ไอ้หนุ่มรถไถที่ มีการ คือตัวแกเองเนี่ยนะตัวแกเองเนี่ย เป็นคนที่ โกหกไว้เยอะ โกหกอะไรครับหนึ่ง บอกว่าออกไปไถนาแล้วก็ไม่เคยเข้ามาหมู่บ้านเลย แล้วก็ได้ข่าวน้องตายตอน 10:22 แกเป็นคนที่มีพิรุธเยอะที่สุด ก็จะเป็นจุดอ่อนมากที่สุด แค่ผมพูดเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วว่าเช่นเขาบอกว่าไปไถนา ตั้งแต่ 7 โมงไปขอเขาชาวบ้านไถนา 7 โมง แล้ว จนถึง 10:22 นาทีคือหลายชั่วโมงมาก 7 8 9 10 11 อ่ะ 7 8 9 10เขาออกไปใช้เวลาถึง เกือบ4 ชั่วโมงไถนาได้นิดเดียว แล้วก็บอกว่ารู้น้องหายตอน 10:22 แม่เด็กโทรไปแต่ความจริงไม่ใช่ มีคนบอกว่า ขับรถเข้ามา เห็นปรากฏอยู่ในหมู่บ้านประมาณ 9:20 แล้วก็มี คนเห็นขับรถสวนออกจากหมู่บ้านอีกประมาณ 9:22 แล้วมีคนเห็นว่า 9:40 ไปถามหาเด็กอีก เป็นบุคคลที่เป็นจุดอ่อนมากในเรื่องนี้ เป็นจุดอ่อนแต่ทำไมอ่ะ สมมุติว่า ต้องมีเหตุต้องหย่าร้างกันมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะมันไม่เกี่ยวกับอะไร คือโดยหลักนะถ้าจดทะเบียนนะ คืออันนี้เรื่องกฎหมายนะถ้าจดทะเบียนมันจะมีผลทางกฎหมายเยอะแยะ นะครับ จะมีผลในการ ในหลัก ทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันจะรวมกัน มันจะแบ่งกัน บางคน เลิกกัน หย่ากันเฉยๆนะว่าอยู่ด้วยกันบางคนก็คือไม่ให้เกี่ยวข้องกับ ถ้ามีเรื่องต้องยึดทรัพย์ยึดนั่นยึดนี่เนี่ย นะมันก็จะ เป็นส่วนของใครของใคร เป็นส่วนของใครของใคร นะครับอันนี้ทางกฎหมายนะเราก็รู้กันอยู่นะครับ ถ้าจะมี สมรสกันนะครับจดทะเบียนก็จะมีผลทันที นะครับจะมีผล ในถูกยึดทรัพย์บ้างในถูกต้องชดใช้ชดอะไรบ้างนะครับมันก็จะ รวมด้วยกันแต่ถ้าหย่าร้างก็ เป็นสินทรัพย์ฝ่าย ผู้หญิงหรือฝ่ายผู้ชาย นะครับมันก็จะไม่มีผล นะครับอันนี้ทางกฎหมายก็รู้กันอยู่ครับเรื่องหย่าร้างกันเพื่อไม่ให้ถูกยึดทรัพย์อีกฝ่ายหนึ่ง นะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งโดนแบบนี้ นะครับไม่รวมกันเดี๋ยวถูกยึดไปทั้งหมดก็ซวยเลย เป็น ได้มาหลังจากสมรสแล้วมีขึ้นด้วยกันเนี่ยต้องทีนี้ต้องแบ่งกัน ถ้าหย่าก็ต้องแบ่งทรัพย์กัน นะครับ นะฮะอันนี้นะครับดังนั้นส่วนตัวคือ อยากให้ครอบครัวทุกครอบครัวนะฮะรักกัน ป่านนี้แล้วยังจะมี ผู้หญิงใหม่อีกเหรอ ป่านนี้แล้วยังมีอารมณ์จะมีผู้หญิงใหม่อีกเหรอ ทั้งที่ตัวเองมีในครอบครัวตัวเองมีเรื่องราว ดังไปทั่วประเทศยังจะมี ผู้ชายยังจะนอกใจผู้หญิงอีกเหรอ ผู้ชายยังจะนอกใจผู้หญิงอีกเหรอ คนที่เจียมเจียมมากไม่กล้าพูดกล้าจา พูดนับคำได้ เดินตามเป็นช้างเท้าหลังเนี่ย พฤติกรรมเป็นช้างเท้าหลังของแกเนี่ย ทำให้เห็นว่าแกไม่มีอิทธิพลใดๆนะประมาณว่า ถูกด่าปุ๊บหยุดปั๊บ เหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย นะครับ ดังนั้นเราก็เลยงงเนาะ ในเมื่อเขา ประกาศ เป็นชาวบ้านคนเดียวในประเทศไทยครับที่ประกาศเลิกกันโดยอย่างเป็นทางการแล้วก็มีออกข่าวระดับประเทศ กบข่าวพิธา กบข่าวพิธาในทันใด กบข่าว วัยรุ่นอะไรเนี่ยประเทศ ต้อง drop ลงนะครับ นะฮะตอนนี้วัยรุ่นระดับประเทศครับ ตอนนี้อรัญประเทศเองผมว่ากำลังเชือดไก่ให้ลิงดูครับเพราะว่า สงสารพ่อแม่เด็กนะอีกประเด็นหนึ่งนะสงสารพ่อแม่เด็กถูกดำเนินคดีครับเต็มๆเลยแต่ก่อนเคยได้ยินแต่ ข้อกฎหมายที่ว่าไว้ว่าถ้าเด็กอายุประมาณนี้เยาวชนเนี่ยพ่อแม่จะถูกดำเนินคดีด้วย ตอนนี้เขาเล่นใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับเชือดไก่ให้ลิงดูทั้งประเทศ นะครับเชือดไก่ให้ลิงดูทั้งประเทศ นะครับก็คืออยู่ที่อรัญญประเทศนะครับ นะฮะ ยังมีที่อื่นอยู่นะที่มีชื่อเป็นแก๊งๆอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าวัยรุ่นเป็นอย่างนี้ตลอดไป นี่คืออนาคตของชาติอย่างที่เขาว่าตำรวจท่านหนึ่งว่าเฮ้ยอย่าไปเรียกเขาแก๊ง เขาเป็นอนาคตของชาติ ถ้าไล่ฆ่าผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ หัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็ คดีติด ที่ปรากฏ ยาวเป็นหางว่าวเนี่ยนี่คืออนาคตของชาติ ถ้าพูดแบบท่านโอ้ยอย่าไปด่าว่าแก๊งในอนาคตของชาติปุ๊บเด็กสำนึกได้หมดเลยโอ้ยนะเห็นไหมไม่มีใครกล้าว่าเราเลยเราสำนึกเถอะ รีบสำนึกเถอะเดี๋ยวเราจะสำนึกไม่ทันเห็นไหมคนไม่ว่าเราเลย สำนึกไม่ทันต้องรีบเป็นคนดี บางทีคำว่ามองโลกในแง่ดีมันก็มี เหตุผลของเขาอยู่แต่บางครั้งมันมองไม่ได้ จริงอยู่มันไม่แน่นอนแต่ว่า มันมีผลเยอะแยะถ้าไปทำคนนั้นคนนั้นก็กลัวทำคนนี้คนนี้ก็กลัวฆ่าคนนั้นคนนั้นก็กลัว ข่มขืนเดินข่มขืนไปว่าเล่นเนี่ย อนาคตของชาติอนาคตของชาตินะให้มันข่มขืนไปก่อนมันก็เรียนรู้ชีวิตกันไป มันลองฆ่าสักคนสองคนดูมันจะได้สำนึก มันไม่ใช่นะครับ คดีก็คือคดี คนชั่วทำแบบนั้นเขาเรียกว่าคนชั่ว จะให้เด็กชั่วเป็นอนาคตของชาติ เราก็ต้องใช้ไม้แข็งบ้างครับ บางคน สำนึกได้เมื่อใช้ไม้แข็ง ถ้าพ่อแม่ติดคุกเขาก็ ถ้าพ่อแม่ติดคุกแทนเนี่ย เขาก็คงไป เขาจะสำนึกไหมล่ะ เขาอาจจะ สมน้ำหน้าพ่อแม่ที่เลี้ยงฉันมาแค่นี้ติดคุกแทนเลย มันคิดอย่างนี้หรือไม่ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเชือด ทำไมต้องเชือดไก่ให้ลิงดูลิงมันจะรู้เรื่องเหรอ <laughs> นะ ลิงมันก็วิ่งเข้าป่าไปแล้วเชือดไปสินะลิงมันมานั่งดูหรอกนะครับ ตอนวัยรุ่นผมเป็นหัวแก๊ง ไหว้แหลกเลยครับ <laughs> อ๋อ ไหว้มาพากันว่า หัวหน้าแก๊งไหว้แหลกเลยนะ อ๋อเป็นเรียกว่าหัวหน้าแก๊งดีหัวหน้าแก๊งดีนะครับ พากันไปเนี่ยเอ้ย รวมกันไหม เราจะไม่ยอม ให้พวกมึงไปวัดนั้นกูจะไปวัดนี้มาล้างห้องน้ำแข่งกัน มาล้างห้องน้ำแข่งกันกูจ้องชนะมึงแน่ๆ อย่างเงี้ยล้างห้องน้ำแข่งกัน เฮ้ยกวาดถนนแข่งกันเว้ย ต้องไปกวาดลานวัดแข่งกัน นะ แข่งกันแบบนี้ไปสิ นะ ไม่ใช่ว่า ไปไล่ฆ่าไล่แกงคนอื่นแข่งกันนะ แบบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับ <laughs> พี่เสดน้ำนี่หัวหน้าแก๊งพากันไปไหว้แหลกเลยครับ สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับนะครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับนะฮะ นะแบบนี้นะ เสียดายเกิดก่อนผมน่าจะมาเกิดเป็นเด็กยุคนี้ เสียดายจังนะ <laughs> นะอนาคตของชาตินะอนาคตของชาตินะครับผมนะ มีอะไรแปลกๆเลยนะ ผมว่ายังมีเยอะนะทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดมี แต่ต้องห้ามปรามกันได้นะ ที่สกลเนี่ย ที่ผมไปงานองค์ปู่เนี่ย ผมยังงงนะผมไม่เคยเห็นนะ แต่เขากับ ฟังนะฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอร้องฟัง แต่ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะ ไปเที่ยวงานแล้วใส่หมวกกันน็อก <laughs> ไปเต้นใส่หมวกกันน็อกเฮ้ยนี่ว่าฝุ่นตลบเลย ทำไมใส่หมวกกันน็อกวะอ๋ออาจจะมีเหตุผลว่าขี่รถมา ถ้า เนาะก็ถือว่า เด็กเขาเคารพกฎหมายนะ ขับมอไซค์เพื่อไปดูงานดูการยังใส่หมวกกันน็อก เด็กก็เป็นคนรักษากฎหมาย <laughs> ผมก็งง อะไรวะมาเต้นยังใส่หมวกกันน็อกผมก็งงทีเดียวนะฮะ แต่คือนะอาจจะพอนึกได้ว่านะ ขนาดขี่รถไปดูหมอลำยังใส่หมวกกันน็อกโอ้เป็นคนรักษากฎมากนะ <laughs> โอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ อ๋อก็คือกลัวโดนปลาเพราะว่าพวกเราคงเต้งกลัวเต้งอ่ะพวกกลุ่มเราเต้งกวงเต็งอ่ะไม่รู้ว่ามีใครจะ ถวายหินอ่อนมาสักก้อนสองก้อนไหม ป๊อกนะ ถวายหินอ่อนมานะจะมีชาวบ้านถวายหินอ่อนมานะ ก็เลยมีหมวกกันน็อก นะโอ้โหนะโอ้ฉลาดนะเนี่ย คือกวนตีนไว้ก่อนนะไม่รู้อะไรจะลอยมาขวดลอยมาอะไรเรามาแล้วก็ ป้องกันศีรษะไว้ก่อนนะ <laughs> นะ กลัวหมวกหายกลัวหมวกหาย กลัวหมวกหายไม่สำคัญครับคือ ขี่มอไซค์ไปกลางคืนไป อ๋อเป็นไปได้เนาะนึกถึงความปลอดภัยเนาะ อาจจะเมาเหล้าอาจจะขี่ นะอาจจะพากันฝนตกก็เลยพากันไป กระท่อมไปหาไปจอดที่กระท่อมเอาสักอึกสองอึก <laughs> นะ ยัง สงสัยมีหลายแบบเนาะก็คือลัก จะไปไหนกลางวันกลางค่ำกลางคืนในต่างจังหวัดเนี่ยก็คือ อย่าลืมหมวกกันน็อกนะฮะออกจากบ้านมีหมวกกันน็อกนะครับ น่าจะนึกถึงจุดนี้เนาะแต่ว่าพอเจ้าหน้าที่ไปคุยไปอะไรก็เรียบร้อยดีนะ <laughs> นะ ดีนะฮะผมก็เลยงงนะ นะครับแอตติกกี้มาแล้วครับแอตติกกี้ FCTPchannel นะครับผมนะครับนะตอนนี้แอตติกกี้มีช่องแล้วนะครับ ผมปักหมุดไว้อยู่เห็นไหมน้อนะครับ โอ้ตอนนี้ที่ผมพูดมานะครับมีคนกดไลค์อยู่2คนนะครับ ผมคนหนึ่งในนั้น <laughs> นะฝากไปข้างล่างนะครับไปข้างล่างมันจะมีจุดไข่ปลา3จุดนะครับ นะ ไปลองกดดูนะครับแล้วก็จะมีช่องกดไลค์นะ มี2คนเองกดไลค์เนี่ยนะครับแล้วหรือว่าผม ต้อง refresh ก่อน refresh กับ อ๋อไม่ใช่ฮะพอ refresh แล้วคนกดแล้ว คนกดไลค์300 300แล้ว <laughs> ขอไป เป็นหน้าแรกที่ผมกดมานะครับ มันไม่อัปเดตนะครับ มันไม่อัปเดตนะนึกว่ามีคนกดไลค์2คนนะฮะ แอตติกกี้นะครับโปรใหม่เดือนมกราโปร1ก็คือ TP Coffee นะครับ5แถม1กล่องนะครับผมโปร2โกโก้5แถม1โปร3เจลล้างหน้า2ขวดนะครับโปร4เจลอาบน้ำ3ขวดมีราคาไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ ถ้าสนใจติดต่อ add ไลน์ได้นะครับ TP Skin Official นะครับผมนะฮะโทรไปได้เลยเนาะนะครับ วันนี้แอตติกี้ให้ได้สัก300ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ได้แล้ว151นะครับ151คนนะครับที่กดติดตามอยู่นะครับนะเหลืออีก150คนนะครับผมนะครับ ฝากด้วยนะแอตติกี้ครับ เดี๋ยวผมวางใหม่เผื่อ พอดีวางแนวนอนเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็น นะครับมองไม่เห็นเนาะ นะอ่ะย้ำอีกที นะตอนนี้ได้151คนแล้วนะครับ เพิ่มมาไม่กี่คนเองนะครับฝากด้วยนะครับเห็นไหมครับฝากคลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะเห็นนะครับของ น้องติ๊กกี้นะครับ กดคำว่ากดติดตามและกดกระดิ่งสีดำนะครับ กดกระดิ่งสีดำด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งสีดำเนี่ย ก็คือกดแบบว่า ไม่ต้องการ ไม่ต้องการการเตือนการดูผลงานนะครับ ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับ นะ คุณพระทองครับคุณบุญธรรมนะฮะ คุณรัตติกรนะครับผมคุณมนเทียนนะครับสิครับผมนะครับคุณดาวประกายนะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับคุณย่าน้อยนะฮะ นะครับคุณธีรวัฒน์คุณพิมพ์นะครับที่ผมใช้แนวตั้งนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เพื่อจะ ผมได้คุยน้อยนะ ระยะหลังผม ลงได้น้อยนะครับผมก็เลย ผมไม่รู้ว่าท่านไม่เห็น ท่านไม่เห็นโฆษณาใช่ไหมฮะ ถ้าลงแบบนี้จะไม่มีโฆษณานะครับผมก็จะต้องไปขอตัดเอานะเพื่อเป็นโฆษณานะครับ แบบนี้ไม่มีโฆษณาเนาะไม่มีใครคำว่าอาจารย์รอดูโฆษณาอยู่ไม่ข้ามโฆษณาไม่มีนะฮะ มันก็จะเสียเปรียบตรงนี้นะครับแต่ผมต้องการคนดู ผมต้องการวิวนะครับต้องการวิว นะครับ พอตอนนี้เรียกว่า ถ้าแนวตั้งคนดูมันจะ คนดูประมาณ100 กว่าคนนะครับแบบนี้ ถ้าลงปุ๊บมันจะได้มีคนดูแค่พันวิว พันกว่าวิว แต่แบบตั้งพอลงปุ๊บ ถ้า1 ชั่วโมงมันจะมีคนบอกว่ามันจะบอกว่ามีคนดู ประมาณมีคนดูคือ14,000 13,000ไง มันจะต่างกันมากนะครับถ้าแนวตั้งลงปุ๊บมันจะบอกว่ามีคนดู1,200ถ้าแบบแนวนอนถ้าแนวนอนนะพอลงปุ๊บมันจะบอกว่ามีคนดูแค่1,200 1,400 1,500แต่แนวตั้งลง1 ชั่วโมงลงปุ๊บมันบอกว่ามีคนดู14,000นะแบบนี้ นะครับ ก็เลยมา ใส่แนวตั้งก่อนนะครับ จำได้ไหมที่ลุงไปคำชะโนดมีนักข่าว ถาม มีนักข่าวตามถ่าย ที่มีลมพัดแรงลุงได้บัตร คิว091คุณแม่ราตรีจุดธูป910เอาแล้วงานนี้091 091นะทำไมมันเหมือนกันนะ โต๊ะเต็งเลยนะอันไหนโต๊ะเต็ง <laughs> นะ นะครับ ส่วนเรื่องนั้นเนาะเรื่องอันนี้ งานนี้อั้นอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปมองหาก่อนนะ ช้าอดนะครับ อาจจะอั้นนะ คุณอันนี่ ทำได้เงินเปล่าอ๋อคุณอันนี่ทำนะฮะก็คือ โอ้คงอีกนานครับหนึ่งอยากต้องให้ถึงพัน sub ไวๆนะฮะ1,000 sub แล้วเราจะต้องไปช่วยกันดู ให้ ถึง 4,000 ชั่วโมง จึงจะสร้างซึ่งจะเปิดรายได้ได้นะครับ ก็คงอีกนานนะครับผมนะครับก็อีกช่องหนึ่งครับพี่โซดาน้ำด้วยนะครับช่องเปลี่ยนมาเป็นชื่อโซดาน้ำ เต็มตัวแล้วนะครับแต่ก่อนคือโซไปอี้นะครับ ตอนนี้มี1.5 เมื่อวาน 1.5 1.55 พันนะครับ 1.55 พัน นะครับ ประมาณ 1.5 พันนะก็ฝากด้วยนะครับ นะอีกช่องหนึ่งของพวกเรานะครับ ส่วนอีกช่องอื่นๆพวกเรานะก็จะมี ช่อง แอดพัทรมนนะครับชื่อแอดพัทรมนนะครับและช่อง พี่ปุ้ยพีนะครับและช่องพี่แสงนะฮะ เข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยชื่ออย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเห็นช่องพี่แสงเห็นช่องพี่ปุ้ยพีครับเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ หรือจดชื่อไว้แล้วก็ไปค้นหาได้เลยนะครับ ไปกดติดตามได้เลยครับกดติดตามและดูผลงานย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าได้300วันนี้จะดีมากเนาะแอดพิกกี้เนาะนะครับ300จะดีมากแต่ผมดูข้างล่างกับ เมื่อกี้เปิดเพลงแล้วลืมดูนะครับของ พี่โสดาน้ำ อ๋อตอนนี้นะ 1.67 พันนะครับของพี่โสดาน้ำนะครับ 1.67 พันนะครับ นะ 1.67 พันนะครับ น่าจะ 1,067 คนนะครับ 1,067 คน นะฮะ 1,067 คนนะครับ โอเคนะครับแอตติกี้ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะครับ แอตติกี้ตอนนี้ได้154คนนะครับ เพราะว่า เนื่องจากคนดูไม่มากไงฮะก็เป็นคนกลุ่มเดิมนะ400ท่านนะฮะ400ท่านนะครับ400ท่านนะลองกดสิครับลองกดทุกท่านนะฮะ ลองกด ไปที่ช่องแอตติกี้นะครับ เดี๋ยววางอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนดู 5,000 คนดู500เนี่ยนะก็กดสัก300นะฮะ กดสัก300ครับกดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยผมวางละ นะครับแล้วก็กดติดตามไปเลยครับผมนะฝากด้วยเนาะ นะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับนะฮะ เห็นไหมครับผมวางแล้วนะครับกดไปแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งสีดำให้ด้วยนะครับคุณพิมพ์สีครับคุณแทนทินนี่ฮะ นะครับ แอตติกี้นะถ้าท่านมาห้องผมก็จะมีแอตติกี้หนึ่งในนั้นนะครับที่มาช่วยดูแล ช่องผมประจำเลยนะครับ เป็นผู้ปิดทองหลังพระหลายเรื่องในการช่วยลุงป้านะครับขอฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ มีคนดูตั้ง300เมื่อ500เมื่อกี้ไปละนะครับเหลือ300แล้วนะฮะ หนึ่งขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับ155แล้วนะครับ โอ้นะ คุณโฮครับนะจดหรือยังครับนะครับคุณ จันเพนครับสีครับผมนะครับ ชื่อช่องค่ะกดตามลิงก์เข้าไปได้เลยอ๋อชื่อช่องนะครับเมื่อกี้ผมวางแล้วกดตามลิงก์ได้เลยนะครับก็จะเป็น แต่ก่อน น้องติ๊กกี้เขาเขียนเขาติ๊กกี้เฉยนะผมก็บอกว่า บางครั้งมันดูไม่ออก นะบางครั้งมันดูไม่ออกนะครับ แต่น้องติ๊กกี้ก็เพิ่ม FCTP Channel นะครับไปเต็มรูปแบบเลยนะครับเต็มรูปแบบเลย ฝากดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวติ๊กกี้ก็ ลงเรื่อยๆนะครับก็ จะมีคนเข้าไปดู กดกระดิ่งสีดำด้วยนะครับมันจะเตือนให้เนาะนะครับ พิศน้ำก็ 1.67 พันแล้วนะครับ เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ ช่วยกันเนาะนะครับ อ่ะ ผมพูดมาได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้1 ชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมงแล้ว อ่ะผมสรุปเลยครับ ก็คือ เพราะว่าส่วน น้องนาที เห็นน้องนาทีเขาบอกสาเหตุแล้วนะมี3 สาเหตุ คือผมไม่พูดตรงๆนะน้องนาทีผมไม่กล้ารู้อ่ะผมไม่กล้าที่จะรู้ว่าเพราะเหตุผลกลใดนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเนาะ ดังนั้นผมเชื่อว่า มีโซ่ทองคล้องใจนะฮะก็ขอให้รักกันไวๆ กลับมารักกันดีกันเหมือนเดิมเนาะ อะไรก็ไม่ดีเท่ากับความการรักกันหรอกครับนะ เกลียดชังกันไม่มีประโยชน์ใดๆครับมันจะทำให้จิตใจเราสลด ความรักทำให้จิตใจฟูจิตใจเบิกบานนะครับ ก็ณเวลาหนึ่งเวลาใดนะฮะลิ้นกับฟัน ถ้ามันกัดกันแล้วก็ใช้เวลาสักพักก็ได้ สมานแผลให้ไว จากนั้นลิ้นกับฟันมันก็จะอยู่ด้วยกันต่อไป จริงๆ ตอนมันกัดกันเองมีเลือดมีความเจ็บปวด นะครับ มันก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับแต่มันจะระวังกันมากขึ้น มันจะระวังกันมากขึ้นไม่ให้ไปสะกิดแผลเดิมไม่ให้ไปกัดเพิ่มแผลใหม่แต่มันยังอยู่ด้วยกันแต่มันก็ ระวังมากขึ้นนะแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้แยกกันไป เรียกว่าเอาลิ้นออกไปซะ หรือเอาเลาะฟันออกให้หมด ไม่ใช่มันก็ยังอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันด้วยความระมัดระวังมากขึ้นในที่สุดแผลก็หาย ฟันก็ไม่ร่วงนะ ไม่ใช่ไปทำฟันร่วงอีกนะครับ หมายความว่าการ อยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องของอารมณ์ฮะ มันเป็นอารมณ์ คนเรามีจิตเปลี่ยนตลอด แล้วคิด บางทีก็หงุดหงิดบางทีก็เกี่ยวกับงานบางทีก็ กับเพื่อนร่วมงานบางทีอารมณ์มารถติดมานั่นมานี่อารมณ์บ่จอยนะครับ เมื่อกี้ผมดู รายการหนึ่งเขาเอาคนที่อายุ80มา82นะฮะ มาในรายการ แกบอกว่าแกอยู่กับภรรยามาตอนนี้82นะอยู่กับภรรยามา50ปี ไม่เคยทะเลาะกัน เขาก็ถามไม่เคยทะเลาะกันเหรอ ไม่เคย แม้แต่นิดเดียวไม่เคยอ้าวทำไมไม่เคยทะเลาะกันอ่ะทะเลาะกันเป็นสิ่งไม่ดี หมายความว่าเหตุมันก็จะมีบอก ถ้าภรรยา แรงมา ถ้าร้อนมา แกก็จะหยุดคือการดับ แต่วันไหนแกอาจจะอารมณ์ร้อนภรรยาก็จะหยุด เหมือนเราเอาก้นบุหรี่ไปจี้น้ำนะครับ เอาก้นบุหรี่ไปจี้ผ้าที่เปียกน้ำมันก็จะนะครับ อาจจะเจ็บหน่อย หรือ คนที่จะหยุดเนี่ยอาจจะหาเหตุผลเยอะๆหน่อย นะครับ หรืออาจจะทนนิดหนึ่งนะครับ ในที่สุดแล้วไฟที่ติดบุหรี่อยู่มันก็จะดับ เพราะ ผ้าที่เปียกเนี่ยอาจจะยอมเจ็บนิดนึง ยอมเจ็บนิดนึงโดนด่าโดนว่านิดนึง ก็ในที่สุดแล้วอาจจะ ทิ้งความไม่พอใจให้ไว แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ชั่วโมงถัดไปเราก็จะอยู่ด้วยกัน นะ วันหน้าเราก็อยู่ด้วยกัน ทำไมต้องโมโหทำไมต้องโกรธ แกบอกว่าแกอยู่ด้วยกันมา50ปีไม่เคยทะเลาะกัน นะสุดยอดเลยนะครับ มันอยู่ที่ใจนะฮะมันอยู่ที่ใจก็ขอเป็นกำลังใจทุกครอบครัวนะครับที่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นธรรมดาเหมือนลิ้นกับฟันนะครับลิ้นกับฟันอย่างที่ผมว่าแม้มันกัดกันมันก็ไม่แยกจากกัน มันจะระวังกันมากขึ้น นะครับมันจะระวังกันมากขึ้น จนแผลหายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถัดไปนะครับนี่คือสิ่งที่มอบให้เนาะนะฝากนะครับช่องนะครับ ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็ฝากช่อง แอตติกี้ FCP Channel นะครับ FCTP Channel นะครับแล้วก็นะครับ แอปเปิล P นะครับผมนะฮะ Channel FCTP นะครับแล้วก็แอดพี่แสง Channel FCTP นะครับผมนะครับ ส่วน แอดเรืองฤทธิ์ยังไม่มี ช่องใช่ไหมนะครับแล้วก็ แอดนักรบนะครับแอดนักรบ ก็ลองเข้าไปแอดนักรบนะจะมีช่องนะครับ ยาฮันเล่นะครับผมนะครับตอนนี้ไม่เห็นนานเลยก็คือ อาจจะ ไปเที่ยวไปอะไรก็อยู่ก็ได้ครับก็คือแอด โอ๊ตนะครับผมนะครับ ส่วนแอดนางฟ้าสตาร์ก็แกก็จะมา ตามช่องทางของแกอยู่นะครับก็ ทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับต้องขอบคุณมากครับคนที่ทะเลาะกันคนที่ครอบครัวไหนแตกกันแยกกันก็ ถ้าจะแยกก็แยกกันด้วยดี เลิกกันด้วยดีเหตุผลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าแยกกันด้วยดีแล้วก็จะเป็นเพื่อนกันได้ไว นะครับ ไม่ติดค้างใดๆเนาะนี่คือสิ่งที่อาจารย์มาฝากนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับความรักมีหลายแบบรักแบบ พ่อแม่รักแบบ ญาติ รักแบบ พี่น้อง นะครับรักแบบ เพื่อนร่วมโลกนะครับผมนะครับความรักดีที่สุดนะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ